นี่นะคะจะมาทำ Empty Haul ซึ่งก็น่าจะเป็นคลิปที่ 5 ที่ 6 แล้วไหมก็คือของที่เราใช้จนหมดแล้วนะคะ ซึ่งในวันเนี้ยก็ยังหลักๆก็จะเป็นสกินแคร์เป็นหลักนะคะแล้วก็จะมีพวก เกี่ยวกับ body care บ้างนิดหน่อยนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่า คือทรายแบบบางทีก็เก็บไว้แล้วแบบไม่ได้ดูว่าตัวเองเก็บไว้เยอะมาก พอแบบเลือกมาอีกทีนึงคือแบบถ่ายได้3คลิปอะนี่ก็คือแบ่งมาแบบถ่ายหลายๆคลิปแล้วนะ ก็เดี๋ยววันนี้ค่ะเริ่มเลยดีกว่า เพราะว่าแบบของมันก็ค่อนข้างเยอะอยู่ คือตัว Laneige นะคะครีม skin mist ซึ่งตัวเนี้ยคือตัวที่ดังจริงๆอ่ะมันจะไม่ใช่ตัว mist เราจะเป็นตัวที่เป็นเหมือนโลชั่น ซึ่งทรายก็ลองทั้งสองตัวนะคะ แต่โลชั่นอ่ะคือ เหมือนก็เคยมีแบบคนรีวิวว่าโลชั่นอาจจะเหมาะกับผิวแห้งกว่า แล้วตัว mist ที่เป็นสเปรย์ก็อาจจะเหมาะกับผิวมันมากกว่า แต่ว่า คือทรายรู้สึกว่ามันไม่ได้ต่างกันมากนะคะ แต่ว่าตัวที่มันเป็น mist อย่างเงี้ย มันแค่จะใช้ได้สะดวกกว่าสำหรับทรายนะ คือทรายก็จะพ่นพ่นแล้วก็ลงตัวอื่นตามอะไรเงี้ย แล้วรู้สึกว่า มันก็คือถ้าจะให้บอกว่าต่างอาจจะรู้สึกมันเบากว่านิดนึงมั้ง แต่ความจริงในแง่ของแบบเรื่องผลลัพธ์หรือความรู้สึกเวลาใช้มันไม่ได้ต่างกันมากแค่นอกจากว่าตัวโลชั่นเราก็จะลงเหมือนน้ำตบใช่ไหม แต่ตัว mist คือแบบมันรวดเร็วกว่า ก็เลยทำให้แบบใช้หมดแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าโอเค อันนี้ก็เป็นอะไรที่รู้สึกว่าดีนะคะ แล้วก็อาจจะไปต่อ เพราะว่ารู้สึกมันใช้ดีแล้วมันก็ช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ชอบมากเหมือนกันก็คือ Is Anti นะคะ ตัว Hyaluronic Exit Toner นะคะ คือเขาจะมีโทนเนอร์หลายตัวมาก ซึ่งตัวนี้ทรายรู้สึกชอบเพราะว่าเขาเป็นโทนเนอร์ไฮยาลูรอนที่มันค่อนข้างมี body อะคือมันแบบไม่ได้เหลวไปเลย มันจะมีแบบความแบบ body นิดนึง คือบอกไม่ถูกมีความแบบนืดๆนิดนึงแบบ มันแบบไม่ได้เหลวเหมือนน้ำเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกเวลาใช้อะหน้ามันจะชุ่มชื้นดีแบบรู้สึกหน้าฉ่ำมากๆนะคะ ก็เลยค่อนข้างชอบตัวนี้นะคะ ก็ใช้หมดเร็วมากเหมือนกัน เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบ จะกลับไปใช้แน่นอนอะไรอย่างเงี้ย ของ Cos d 5บ้างนะคะ Cos d 5มัง คือตัวนี้มันเป็นยี่ห้อเกาหลีนะคะ แล้วเขาก็จะเป็นแบรนด์ที่แบบไม่แพงมากนะ ซึ่งอย่างตัวนี้ก็คือน่าจะประมาณ 300-400 ไม่เกิน 500อ่ะ เป็น AHA BHA Facial Toner นะคะ คือตัวเนี้ย รู้สึกดีตรงที่มันเป็นการผลัดเซลล์ผิวที่แบบไม่แรงมากนะคะ เป็นการผลัดเซลล์ผิวที่ค่อนข้างอ่อนโยน แล้วเขามีทั้ง AHA BHA มันก็คือ ช่วยทั้งการแบบผลัดเซลล์ผิวชั้นนอกในการลดรอยดำแล้วก็ลดแบบการอุดตันนะคะ คือทรายใช้ตัวนี้ตอนที่แบบสิวไม่เยอะมากก็รู้สึกว่าโอเคดีนะคะ แต่ถ้าช่วงสิวเยอะอะทรายจะแบบไม่ใช้อะไรที่เป็น AHA BHA อยู่ด้วยกันทรายจะใช้แบบเป็นแบบ BHA ล้วนหรือ AHA ล้วนไปเลย เพราะว่าช่วงที่สิวอุดตันทรายจะรู้สึกว่าต้องหน้าต้องใช้อะไรที่มันเป็นพวก BHA ที่ค่อนข้างแบบมีความเข้มข้นในระดับหนึ่งอะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่าทรายเป็นแบบค่อนข้างมีสิวอุดตันเยอะ อันนี้นะคะก็คือ Rain คือเขาจะเป็นแบบ feel แบบ clean skincare จากฝั่งน่าจะอังกฤษนะคะ ตัวนี้คือ Daily AHA Tonic นะคะ อันนี้ก็จะเป็นขวดแบบ 250 ml ก็จะมีขวดหัวปั๊มอย่างนี้ ซึ่งก็ใช้สะดวกดีนะคะ คือทรายจะชอบหยิบตัวนี้มาใช้ตอนเช้า เพราะรู้สึกว่ามันช่วยเหมือนแบบ freshen up ก็คือแบบทำให้ผิวสดชื่น แล้วก็รู้สึกว่า คือด้วยความที่มันเป็น AHA มันก็จะช่วยเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรผลัดเซลล์ผิวชั้นนอกนะคะ แต่ก็จะไม่ได้ใช้ทุกวันนะคะ ก็คือรู้สึกว่าแบบช่วยลดรอยดำแล้วก็แบบปรับให้ผิวกระจ่างใสขึ้นอะไรเงี้ยนะคะ ดูแบบสีผิวสม่ำเสมอ ตัวนี้นะคะเป็นโฟมล้างหน้าที่ชอบมากนะคะ ก็คือMatcha Hydrating Foam Cleanser อันนี้ของยี่ห้อ B Lab นะคะ คือข้อดีของยี่ห้อ B Lab อะคือเขาเป็นยี่ห้อเกาหลีนะ แต่เขาแบบไม่แพงเลยน่าจะประมาณ 200 แล้วก็คือตัวเนี้ย คือที่ทรายชอบมาทรายรู้สึกชอบกลิ่นที่เขาเป็นกลิ่นแบบ เป็นกลิ่นมัทฉะแบบอ่อนๆอะแบบกลิ่นใบชาอ่อนๆ แล้วก็คือเขาจะมีเป็นแบบใบชาเล็กๆอยู่ในนี้ด้วยนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้บาดผิวอะไรนะคะ มันเป็นแค่เหมือนแบบ เศษใบชาเล็กๆอะไรเงี้ย มันแบบไม่ได้ถึง feel scrub ตัวนี้ก็คือแบบใช้หมดเร็วมากนะคะ แล้วราคาไม่แพงทรายก็เลยแบบ เดี๋ยวถ้าแบบเคลียร์ cleanser ที่ใช้อยู่ตอนนี้หมดก็น่าจะสั่งตัวนี้มาใช้อีก อยู่อย่างนี้ก็คือยังไม่หมดเลยนะ แต่ก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ ก็คือน่าจะหยิบมาไว้ผิด คือตัวเนี้ยทรายเอาไปเดินทางด้วยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นโทนเนอร์ที่โอเคนะสำหรับแบรนด์ไทยก็คือเป็นโทนเนอร์ไฮยาลูรอน แล้วก็คือเหมือนแบบช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นหลังวันก็ใช้ได้ทั้งเช้าทั้งเย็นนะคะ ตัวนี้ก็คือใกล้จะหมดแล้วแหละ เดี๋ยวก็เอาไปใช้ต่อให้หมดนะคะ Lactic Acid นะคะ เคยพูดถึงในคลิปที่แล้วไปแล้ว ก็คือมันเป็นของ The Ordinary นะคะ มันจะมี 5% กับ 10% ในคลิปแล้วเราพูดถึง 10%ไป ตัวนี้ 5% นะคะ ก็คือน่าจะเป็นความเข้มข้นที่ต่ำที่สุด มันก็จะเหมาะกับ beginner นะคะ Lactic Acid เขาช่วยทำอะไรเขาก็คือเหมือนแบบช่วยแบบผลัดเซลล์ผิวชั้นนอกนะคะ แล้วก็แบบช่วยลดแบบพวก รอยดำรอยสิวอะไรเงี้ย แต่ว่ามันค่อนข้างมีความเข้มข้นที่สูงนะคะ ฉะนั้นทรายก็แนะนำว่าต้อง test ก่อนว่าแบบแพ้ไหม เพราะว่าตัวนี้ตอนแรกที่ใช้มันก็จะมีความรู้สึกแบบยิบๆนะคะ อาจจะแบบยิบๆหน่อยแต่ของทรายไม่ได้รู้สึกว่าแสบหรือแบบแพ้คันร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แค่แบบ ยิบๆแป๊บนึงแล้วก็หายไป ซึ่งมันก็จะเป็นปริยาปะที่แบบเหมือนเวลาเราเริ่มใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีกรดตัวใหม่ๆ แล้วแบบหรือความรุนแรงไม่ใช่ความเข้มข้นที่สูงขึ้นแล้วผิวเรายังแบบไม่เคยเจอมาก่อนนะคะ แต่ว่ามันจะไม่เหมือนกันกับแพ้หรือว่าแบบ อะไรอย่างนั้นนะ คือต้องแยกให้ออกระหว่างแบบยิบยิบนิดเดียวแล้วก็แบบแป๊บเดียวหายไปแต่ถ้าแบบเริ่มหน้ารู้สึกร้อนรู้สึกคันระคายเคืองแดงบวมแดงอันเนี้ยไม่ใช่แล้วนะคือแพ้นะคะ ที่โอเคเลยนะคะสำหรับตัว Morin Under Arm Whitening Cream คือตัวเนี้ยเขาช่วยในเรื่องของการปรับสีผิวใต้วงแขนนะคะ คือทรายใช้หมดไปหลอดหนึ่งทรายก็รู้สึกว่ามันมีความกระจ่างใสขึ้น แต่มันอาจจะแบบไม่ได้แบบสว่างเวอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็ค่อนข้างปรับให้เป็นธรรมชาติแล้วตัวนี้ก็คือ มันดีตรงที่เขาช่วยแบบระงับกลิ่นตัวได้ด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยทรายก็เลยแบบใช้หมดแล้วนะคะแล้วอันนี้ก็เป็นแบรนด์ไทยที่แบบราคาไม่แรงมากนะคะที่ชอบนะคะคือตัว Green Tea Fresh Toner ซึ่งเขาก็จะมีแบบเป็นกลิ่นชาอ่อนๆแล้วตัวนี้คือพวก antioxidant ในใบชา มันก็จะช่วยลดอาการอักเสบนะคะ เวลา ทรายมีสิวอะทรายก็จะใช้ทั้งตัวนี้เป็นโทนเนอร์แล้วก็หรือแบบใช้มาทำมานะคะ ก็เลยแบบเทให้สำลีฉ่ำๆแล้วก็แบบแปะมาร์กไว้บนหน้านะคะ เป็นโฟมล้างหน้าที่ชอบมากนะคะ เคยรีวิวไปแล้วนะคะ เป็นโพสต์ใน Facebook กับ Instagram ก็คือตัว MKB Foamy Cleansing Oil คือตอนเนี้ยตอนแรกที่ซื้อมา รู้สึกว่า เอ้ย มันน่าสนใจดี มันเป็น cleansing oil นะคะ ก็คือ oil ที่แบบบีบออกมาเป็นเนื้อโฟมนะคะ แล้วก็ใช้ล้างเครื่องสำอางได้ทรายก็แบบเออ ดูน่าสนใจเยอะราคาของ MKB เนี่ย ราคาไม่แพงนะคะ ประมาณ 200-300 แล้วก็คือเขาใช้ดีนะคะ คือล้างเครื่องสำอางได้ดี แต่ว่าเขาก็จะมีแบบข้อเสียอยู่นิดนึง คือเขาจะแบบกลิ่นคือแบบเป็นกลิ่นแบบไม่ได้แบบหอมๆหรืออะไร คือมันเป็นกลิ่นตามธรรมชาติของสารสกัด ก็คือเป็นกลิ่นแบบออกแนวพวกแบบสารเคมีนิดนึง แต่มันไม่ได้กลิ่นฉุนหรืออะไรนะ แค่มันจะแบบไม่ได้หอมอะไรเงี้ย เวลาใช้ก็อาจจะไม่ได้รู้สึกลื่นลมมาก แต่เขาแบบทำหน้าที่ของเขาได้ดีก็คือการล้างเครื่องสำอางนะคะ ตัวหนึ่งที่แบบก็หยิบมาใช้ค่อนข้างบ่อยแล้วก็หมดเร็วนะคะ The Plant Based คือ อันนี้เขาจะเป็นโฟมล้างหน้าที่เป็นเนื้อแบบครีมๆคล้ายๆโฟมล้างหน้าแบบ เออยุคเก่าๆหน่อยนิดนึง แต่ว่าตัวนี้เขาจะแบบ AC Clear นะคะ คือเขาก็จะมีแบบพวก เหมือนจะเป็น salicylic acid แล้วก็ตัว centella นะคะ ก็คือเหมาะสำหรับผิวเป็นสิวทรายก็จะแบบหยิบช่วงนี้มาใช้พวกนี้ตัวนี้เออมาใช้บ่อยช่วงที่เป็นสิวนะคะ โดยเฉพาะตอนที่มีสิวอักเสบ คือมันก็แบบถึงโฟมล้างหน้าเราจะทิ้งไว้บนผิวแป๊บเดียว แต่มันก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เหมือนก็ช่วยนิดนึงอะไรเงี้ย นั่นแหละ นี่นะคะ คือช่วงโควิดจะหยิบมาใช้บ่อยหมดไปประมาณ 2-3 หลอดมั้ง ตัวนี้ก็คือ Facial Moisturizing Lotion นะคะ ของ CeraVe อันนี้ก็คือจะเป็นเวอร์ชันกลางวันมี SPF 25 ซึ่งความจริงถ้าถามว่า SPF 25 มันแบบ จะพอเหรออะไรเงี้ย คือต้องบอกก่อนว่าตัวเนี้ยใช้ตอนที่ work from home นะคะ เราอยู่แต่บ้านก็เลยหยิบตัวนี้มาใช้บ่อย เพราะว่ามันชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ ไม่หนักผิว แล้วก็แบบเราไม่ได้แทบไม่ได้ออกไปเจอแดดไม่ได้เลยคืออยู่แต่ในห้องนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าโอเค SPF 25 โอเค แต่ว่าวันไหนที่ออกไปข้างนอกนะคะ ก็จะหาอะไรที่ SPF สูงกว่านี้ Cleansing Water นะคะ คือ ของตัวอันนี้ของ Thank You Farmer คืออันนี้ได้เป็นแบบไซส์ travel มาลอง คือมันก็ใช้โอเคนะ แต่รู้สึกว่าเหมือนเขามีน้ำหอมมั้งตอนใช้ก็เลยแบบไม่ค่อยถูกใจสิ่งนั้นเหมือนแบบมี essential oil หรืออะไรเงี้ย แต่ว่าเรื่องทำความสะอาดก็ทำได้ดีนะคะ ถ้าใครไม่ติดใจเรื่องนั้นก็ไม่เป็นไร ส่วนตัวนี้ก็คือ Paula Choice นะคะ BHA Liquid นะคะ ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับตัวเนี้ย คือก่อนหน้านี้ใช้เวอร์ชันอเมริกันมาตลอด ก็คือรักษาสิวได้ดีแหละ แต่ว่ามันก็จะมีความรุนแรงนิดนึงแบบว่าช่วงใช้แรกๆอะจำได้ว่าใช้เยอะไปแล้วก็แบบไม่ล้างมือหลังใช้ก็คือนิ้วลอก แต่อันเนี้ยเป็นเวอร์ชันที่สั่งมาจาก เกาหลีใต้นะคะเราก็รู้สึกว่าเหมือนไปหาข้อมูลดูเพราะว่าแบบ เหมือนใช้ไปสักพักอะแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่เหมือนกับตัวที่เราเคยใช้จากอเมริกาเลย แล้วเหมือนไปหาข้อมูลอะรู้สึกว่าความเข้มข้นของ BHA ในเวอร์ชันของเกาหลีมันจะน้อยกว่านะคะ แต่มันก็จะเหมือนแบบมันอ่อนโยนลงอะถ้าเทียบกับของอเมริกา ถ้าแบบไม่ได้มีสิวเยอะใช้อันเนี้ยมันก็โอเคนะ ก็คือ แต่โดยรวมอะมันก็ดีอยู่ดีอะไรเงี้ยตัวนี้ก็คือมันช่วยผิวที่เหมือนแบบเหนื่อยล้า คือความจริงใช้คู่กันกับตัวที่เป็นโลชั่นแต่อยู่ไหนไม่รู้ ตัวที่เป็น emulsion แต่อยู่ไหนไม่รู้นะคะ ก็คือส่วนสีม่วงเหมือนแบบมันช่วยในเรื่องของการแบบ ผิวที่แบบเหนื่อยล้าช่วยแบบกระตุ้นให้ผิวดูแบบ มีแบบสดชื่นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งตอนที่ทรายใช้ทรายก็ใช้ต่อเนื่องคู่กับตัว emulsion นะคะแล้วทรายก็แบบมัน ใช้แบบเช้ากลางวันเอ้ยเช้าเย็นบ้าง หรือแบบเช้าอย่างเดียวเย็นอย่างเดียวอะไรเงี้ย แต่ก็รู้สึกว่าช่วงนั้นที่พักผ่อนน้อยก็รู้สึกว่าผิวไม่ค่อยโทรมนะคะ รู้สึกมันช่วยแบบพยุงผิวแล้วก็เหมือนแบบ ช่วยรักษา basic แบบเหมือนความแข็งแรงของผิวอะไรประมาณเนี้ย ก็รู้สึกว่ามันเป็นตัวที่โอเคนะคะ เพราะดีโปรแกรมเขาจะแบบไม่ได้เป็นอะไรที่แบบหวือหวามากอะไรเงี้ย แต่มันเป็นเหมือนอารมณ์เหมือนเป็น basic step ที่แบบเพิ่มเข้าไปใน routine ของเราได้อะไรเงี้ย ของ Oxycure ตัวนี้ก็มีอีกขวดหนึ่งที่เปิดใช้อยู่นะ ก็คือ BHA PHA Toner นะคะ ตัวนี้ก็ช่วยเรื่องแบบพวกสิวอุดตันรอยสิวอะไรเงี้ย แล้วก็ ข้อดีคือทรายรู้สึกว่าตัวเนี้ย เขาเป็นขวดปั๊มมันก็ใช้งานง่าย แล้วก็ราคาแบบ 200-300 ไม่แพงมากนะคะ ก็คือหาซื้อง่าย แล้วก็คือทรายรู้สึกความเข้มข้นมันแบบไม่ได้อยู่ในระดับที่แบบใช้งานยากหรือแบบระคายเคืองเกินไป แต่ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เขามีแบบ TT กับ Witch Hazel ซึ่งมันก็คือ Essential Oil ซึ่งแบบบางคนก็อาจจะไม่ถูกกับสิ่งนี้ แต่คือทรายใช้ได้ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ก็ช่วยเรื่องสิวอุดตันได้นะคะของอันนี้ The Body Shop คือตัวเนี้ยทรายจำได้ว่าทรายซื้ออย่างอื่นใน Line TT ของ The Body Shop มาใช้ 2-3 อย่างพร้อมกัน แต่รู้สึกว่า อย่างอื่นเฉยๆนะคะ แต่ก็ค่อนข้างชอบตัวล้างหน้านะคะ เพราะเหมือนแบบ TT มันเหมือนแบบช่วยเรื่องแบบพวกสิวฆ่าเชื้อสิวอะไรอย่างงี้เนาะ ทรายก็เลยหยิบมาใช้บ่อยนะคะ แต่ทีนี้ก็ต้องบอกก่อนว่า TT Oil อะที่พูดไปเมื่อกี้เนาะที่แบบอาจจะไม่แนะนำสำหรับทุกคน เพราะว่าเพื่อนทรายเคยมานอนค้างที่ห้องเราใช้ตัวนี้แล้วก็แบบแพ้นะคะ แบบแสบอะ ก็เลยอาจต้องแนะนำให้ระวังนิดนึงถ้าใครแบบผิวแพ้ง่าย หรือแบบไม่รู้ว่าตัวเองแพ้แบบ พวก essential oil ไหมต้อง test ก่อนนะ แล้วก็มาพูดถึงเซรั่มกันบ้างนะคะ ตัวนี้คือ Skin Noxy มันก็คือแบบเป็นเซรั่มไฮยาเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ ในราคาที่แบบโอเคไม่แพงมากนะคะ แล้วก็อันนี้เหมือนเคยพูดถึงในคลิปที่เราไปแล้ว เพราะว่าตอนนั้นซื้อมาแพ็คคู่2ขวดนะคะ เป็นเหมือนแบบ ตัวนี้คือ เอ้ยหรือยังไม่พูดถึงไม่รู้ตัวนี้เป็นแบบ LHA Baby Ampoule นะคะ คือมันเป็นเหมือนแบบ ตัวที่ช่วยเหมือนเรื่องรอยดำรอยสิวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ค่อนข้างอ่อนโยนนะคะ คือตัวนี้ในเกาหลีค่อนข้างดังนะคะ อันนี้คือขวดเล็กเนี่ย 15 ml เนาะ ก็แบบ จะใช้หมดเร็วหน่อยก็เลยตอนนั้นก็เลยซื้อมา2ขวดอันนี้ของ Rovectin คือก็รู้สึกว่ามันก็ช่วยแบบเรื่องสิวได้ในระดับหนึ่งนะคะรู้สึกว่ารอยสิวจางลงแต่ก็แบบรู้สึกไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะคะแต่ตอนนั้นทรายก็ใช้แบบ 15 ml 2ขวดต่อกันก็รู้สึกว่า มันก็เหมือนแบบช่วยให้แบบสิวจางเร็วขึ้นนิดนึงอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นตัวที่เราแบบอยากลองมากตัวเขามาคือของ Neogen นะคะตัวนี้ก็คือตัว Real Bakuchiol Firming Serum นะคะ 10% Phyto Retinoid Firming Booster คือมันก็ช่วยเรื่องของแบบ ความ firm ของผิวแบบต่อต้านริ้วรอยมันเป็น Bakuchiol นะคะก็คือเหมือนเป็น alternative มันเป็นแบบ ที่มันแบบ คล้ายๆ retinol แต่ว่ามันเบากว่าอะไรเงี้ยนะคะซึ่งตัวนี้ทรายก็ได้มาลองแล้วรู้สึกว่าหน้ามันก็มีความแบบคือจะว่า firm เลยก็ไม่ใช่แต่รู้สึกว่าหน้ามันแบบ ไม่โทรมอะแล้วก็รู้สึกว่าหน้ามันแบบ ผิวมันรู้สึกดีขึ้นแบบว่ามันมีความแบบ กระชับอะแบบรูขุมขนกระชับอะไรประมาณเนี้ยก็รู้สึกว่ามันก็โอเคนะคะแต่ว่าถ้าขวดนี้จำไม่ได้ว่าประมาณ1,100หรือเปล่าก็ราคามันจะขึ้นมาหน่อย แล้วก็อันนี้นะคะตัวครีม skin ซึ่งใช้ไม่หมดแต่ มันหมดอายุไปก่อนนะคะคือมันไม่ได้แย่หรอกแต่ว่าทรายแค่รู้สึกว่ามันมีความหนักผิวนิดหน่อยทรายก็เลยจะใช้แค่ตอนเย็นก่อนจะนอนหรือว่าวันที่แบบ รู้สึกผิวแห้งหน่อยอะไรเงี้ยก็เลยอาจจะแนะนำตัวนี้สำหรับคนที่ผิวแห้งมากกว่าหรือแบบผิวปกตินะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือ Pixi Overnight Retinol Oil นะคะก็คือเป็น oil ที่มี Retinol ซึ่งทรายจะใช้เป็น ประมาณอาทิตย์ละ3ครั้งครั้งเป็นแบบ step สุดท้ายก่อนนอนคือลง oil นะคะ แล้วคือตัวนี้คือมันก็แบบเหมือนช่วยแบบ เพิ่มรักษาความชุ่มชื้นของผิวใช่ไหมแล้วก็แบบ ก็มี antioxidant แต่หลักๆที่ชอบก็คือ ชอบที่กลิ่นนะคะคือมันเป็นกลิ่น jasmine คือไอ้ซีรีส์ retinol ของเขาอะมันจะเป็นกลิ่น jasmine แล้วตัวนี้คือเป็น jasmine ที่แบบให้ความรู้สึกผ่อนคลายอะก็เลยแบบชอบกลิ่นของเขาแต่ก็ราคาจะแรงนิดนึงมันน่าจะอยู่พันต้นๆ Simple คือลายเนี้ยเป็นลายที่เสียดายมากที่เขาแบบเลิกขายไปคือตอนแรกอะ พอทรายไม่รู้ว่าเขาเลิกขายแล้วพอรีวิวเสร็จเพื่อนบอกว่าเอ้ยมันเลิกขายไปแล้วก็เลยงงมากนะคะเพราะว่าตัวเนี้ยเป็นตัวที่ใช้ดีก็คือ Water Boost Hydrating Gel Cream นะคะมันเป็นลายที่เหมือนแบบ ช่วยเรื่องความชุ่มชื้นนะคะแล้วของSimple อ่ะมันดีสำหรับผิวที่มัน sensitive อยู่แล้วแล้วราคาไม่แพงก็เลยเสียดายมากที่แบบเขาแบบเลิกผลิตอันนี้ก็คือ CeraVe อีกหลอดหนึ่งนะคะที่ใช้หมดไปก็คือ ตอนนั้นมีโปรโมชั่นแหละก็เลยซื้อมา2หลอด แล้วก็มาตัวนี้ก็เป็นของ Pond's Age Miracle นะคะตัวนี้ก็ให้ feel แบบ ช่วยแบบ เขาเรียกอะไรช่วยแบบให้ผิวไม่โทรมอะอะไรเงี้ยถ้าช่วงนอนน้อย ซึ่งทรายก็ใช้คู่กับตัว essence ของเขานะคะ ตัวเซรั่ม ส่วนอันนี้ก็คือ anti wrinkle booster serum ของวิตามินซีของบูนะคะ เป็นวิตามินซีเซรั่มทรายรู้สึกว่ามัน ก็โอเคนะก็รู้สึกว่ารอยดำจางลง แต่คือหลักๆทรายไม่ได้หวังผลเรื่องแบบว่ารอยดำรอยสิวจางลงมากหรอกแต่ใช้เป็นหลักๆ คือเป็น anti oxidant อะไรอย่างงี้มากกว่านะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือ Estee Lauder ต้องบอกก่อนว่า ไม่รู้ว่าพอได้ไซส์นี้มาใช้หรือเปล่าก็เลยแบบ ไม่รู้สึกอะไรอะ่ะ ก็เลยแบบยังชั่งใจอยู่ว่าจะไปซื้อขวดใหญ่ไหม ส่วนตัวนี้นะคะเป็นของ l e n นะคะ Under Arm Care ก็คือมีคนเอาไปเปรียบเทียบกับตัว Oil House Business บ่อย ซึ่งสายว่าทั้งคู่ก็ใช้ดีพอกันนะคะ ตัวนี้ก็คือเอาไว้แบบเช็ด ใช่ไหมหลังอาบน้ำเสร็จก็เช็ดตัว essence แล้วก็ค่อยลงครีมนะคะ ก็รู้สึกว่าเออพอใช้ต่อเนื่องก็รู้สึกว่าแบบวงแขนก็มีแบบความกระจ่างใสขึ้นนะคะ ส่วนตัวนี้เป็น Concentrate Serum ของ Botanic นะคะ คือเขาบอกว่ามันเป็น All Bright with Hibiscus ช่วยเรื่องแบบความแบบกระจ่างใสซึ่งเฉยๆ ไม่ค่อยรู้สึกอะไรนะคะ แต่อันนี้มีคอนซีลเลอร์เป็นเครื่องสำอางชิ้นเดียวในคลิปนี้นะคะ อันนี้คือของ Bourjois Radiant Concealer นะคะ คือเป็นตัวที่ชอบมากของ Bourjois คือรู้สึกแบบ Radiant Level เพราะว่าตัวเนี้ยคือเขาเหมือนแบบ ช่วยมันแบบไม่ได้แห้งอะมันไม่ได้matte มีความชุ่มชื้นในระดับหนึ่งแล้วมันจะให้ความรู้สึก glow glow แล้วก็แบบเพิ่มความกระจ่างใสนะคะ ยิ่งเวลาใช้ใต้ตา เรารู้สึกว่ามันแบบ bright แล้วก็แบบไม่แห้ง ก็เลยชอบนะคะ แต่ตอนนี้เหมือน Bourjois คือเหมือนเจ๊งไปแล้วหรือเปล่า ไม่ได้เจ๊งหรอกแต่ว่าในไทยเหมือนเลิกขายไปแล้วอะก็แอบเสียดายนิดนึง แต่ก็แหละทำอะไรไม่ได้นะคะ คือเอาจริงๆ Bourjois มันก็ยังเป็นแบรนด์ที่แบบ เพื่อนบ้านน่าจะมีมั้งเพราะทรายก็จำได้ว่าทรายเคยไปซื้อ Bourjois ที่ มาเลเซียหรือสิงคโปร์ไม่รู้อะ แต่ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่แบบค่อนข้างเสียใจที่มันหายไปนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็เดี๋ยวคราวหน้าถ้า มีอะไรมารีวิวก็จะมารีวิวให้ดูนะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจตัวไหนหรืออยากให้รีวิวอะไรเป็นพิเศษก็บอกกันได้นะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คราวหน้าค่ะ บ๊ายบาย